ให้ให้ให้ทำอะไรคะ
อันนี้คนแรก
ก็ลำดับ
stupid box
ลำดับอะไรเอ่ย
ลำดับของขั้นตอนเนี้ย หนึ่งสองสามทำเหมือน
stupid box ก็เป็นแท็บเล็ตที่มันต่างจากแท็บเล็ตคือมันมี
อุ้ยอันนี้หนูยังไม่ได้ทำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คีย์บอร์ด
หมายถึงทำเป็นลักษณะเนี้ยเดี๋ยวผมไปนั่นเอง
อ่ามันมีคีย์บอร์ด อันนี้ลอง Office ก่อน
องค์กรน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่เขียนย่อๆให้ผมหน่อยนะ
พิมพ์ภาษาอังกฤษได้
อ๋อ องค์กร
เช่น
อันแรกเลยก็
อ่า
เออ
อันแรกเลยวิเคราะห์สังคมไทยกับสังคมโลกอะค่ะที่อยู่ใน
พอพิมพ์ได้พิมพ์ได้ภาษาอังกฤษไปก่อนนี้
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
บทที่สามแหละที่ของเราทำกันอะ
อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
อันนี้ปิดไปก่อน
อันเนี้ย
ใช่ใช่
อ่า
อ่าก็จะต้องทำตาม
อันนี้อยู่ในหน่วยที่สาม
แล้วก็เบราว์เซอร์
นะ
อันนี้มันจะอยู่ในหน่วยที่สาม
no
อืม
หน่วยที่สามหน่วยที่สิบสี่ใช่ใช่
ของเราน่ะ
อ่า
อืมอืมสิบสี่นะ
โทษทางกลางเบราว์เซอร์เล่นเน็ตได้ด้วย
ค่ะ
เออ
แล้วก็เวลาหลังจากอันนี้เสร็จแล้วเราก็เลือก
อ่าพิมพ์อะไร Google ก็ได้ ดี โอ เอ อี ก็ได้ครับ
อ่าองค์กร
อันนี้ผอเลือกอะไรเอ่ย
องค์สหกรณ์
อ่าค่ะ
ทีนี้สหกรณ์ก็ทำ
ก็เอาข้อมูลพื้นฐานมัน
ทำเหมือนในที่ว่า
อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย
ที่แรกอันนี้ใช่ไหม ที่ว่าจังหวัดเพชรบุรีอะไรเงี้ยนะใช่
อ่า
อ่า
ว่าลักษณะนั้นว่า
ก็ก็พื้นฐานว่าสหกรณ์นี้มีที่มายัง
อ่
อืม
ไงมี
า
อืม
การบริหารยังไงอะไรยังไงเนี่ยค่ะประวัติของ
อืม อืม
อ่า แนวแนวแนวนั้น
เขาอะ
อืม
อ่าเสร็จแล้วเราเราก็มาดูมาดูแนวคิดนี้ผอจะเลือก
เนาะ อ่า อุบไปก่อน อ่า
เอ๊ะอันนี้มันมีใช่ไหม
แล้วไปเมล
คือที่แรกผมเห็นมันมีทฤษฎีไงผมก็คิดว่าเฮ้ย
Gmail ก็ได้ครับ อันนี้อ่ามันก็เช็คเมลได้ด้วย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย เนาะ อ่า เล่นไลน์เล่น Facebook ก็ได้
มีอะไรที่มีทฤษฎีอะไร
Facebook ก็มี
สองอาจารย์เนี่ยเขาจะ
อ่า
เอกสารเขาจะมามันมา mix กันได้ใช่
คล้ายๆกัน อ่าอืม
Facebook อ่า นี่เข้าของผมนะ
เออ โอเค
อ่า
เอ้ยมันทฤษฎีอะไรอ่ะ
อะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
ก็ก็ก็
ทำไม
อืม
เลือกมาสักทฤษฎีหนึ่ง
อ่า
โอเค
แล้วก็ดูดู
อันนี้ดู
ดูแนว